แล้วจู่ๆเธอก็มาบอกว่ารักฉัน มาบอกแค่นั้นเล่นเอาใจสั่นไปทั้งตัว คุณแม่ก็โวยหัวใจก็เต้น
สวัสดีครับเกษตรกรตัวน้อยนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาจัดสวนบริเวณหน้าบ้านนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปจัดสวนนะครับ ว่าผมจะจัดออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ติดตามรับชมได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ผมได้ทำเสร็จไปประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ก็พื้นที่ด้านหลังก็ถือว่าสะอาดอยู่นะครับนี่ผมก็ทำการเคลียร์ได้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า เคลียร์ออกเยอะกว่านี้ไม่ได้ครับ เพราะว่าพื้นที่มันมีน้อยนะครับ แล้วก็ พวก กระมังปลูกผักอะไรแบบนี้ก็เยอะมากนะครับผมก็เคลียร์ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูครับ นี่ ประมาณนี้นะครับนี่ ก็เหลือพื้นที่ว่างประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมจะไปนำทรายนะครับ มาเทนะครับ เพื่อให้มันเป็นพื้นดีๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปตักทรายแล้วก็มาเทกันเลยนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ทำการเอาทรายมาโรยเต็มแล้วนะครับผมเต็มพื้นที่เลย ที่สามารถโรยทรายได้นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวทีนี้ผมจะหาอะไรมาทุบๆเพื่อให้มันแน่นนะครับ แต่ว่า สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับผมรอติดตามคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะมาทำอะไรเกี่ยวกับพื้นที่ตรงนี้อีกนะครับผมฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่องเกษตรกรตัวน้อยด้วยนะครับผมลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
แล้วจู่ๆเธอก็มาบอกว่ารักฉัน บอกแค่นั้นเล่นเอาใจสั่นไปทั้งตัว แม่ก็โวยหัวใจเต้นรัว